สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา วันนี้เราอยู่กับคันยี่ห้อ
Mavlos.
ขออีกทีคันยี่ห้อ
Mavlos.
ออกเสียงค่อนข้างยาก ผมขออนุญาตใช้สำเนียงชาวสยามนิดนึงแล้วกันครับ เป็น Mavllos แล้วกัน มาดูกัน Mavllos ยี่ห้อ Mavllos รุ่น Plume Super High Sensitive S602UL ยาว 6 ฟุต 2 ท่อน Power UL โอเค เรามาเปิดดูกันว่าคันเขาเป็นยังไง ชวบอันนี้ท่อนปลาย โอเค ซองก็ข้างในมีบุโนมนิ่มๆ นิดหนึ่งโอเคก็พอใช้ได้ อันนี้ด้านโคนนะครับ ด้านปลาย คราวนี้เรามาว่ากันสเปคคัน สเปคคันคร่าวๆนะครับ ความยาว 1.8 เมตร ก็ 6 ฟุตนะเนาะ ท่อนปลายเนี่ย ท่อนเนี้ย ยาว 93 เซนติเมตร action เป็น Fast Action แล้วก็ Power เป็น UL น้ำหนักคัน 53.5 กรัม ส่วนท่อนปลายเนี่ย Top Diameter 0.75 มิลลิเมตร โคนคัน 15.05 มิลลิเมตร Line weight 2-6 ปอนด์ lure weight 0.6 ถึง 8 กรัม คัน Mavllos Plume เนี่ยผู้ผลิตเนี่ยเขาแจ้งว่าปลาเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือปลาแบส ปลาอีคุด แล้วก็ปลาเพิร์ชจีน แล้วก็เคาน์เตอร์อัลเบอร์นัส พวกนี้จะเป็นปลาเกมของฝั่งประเทศจีนครับส่วนใหญ่นะครับ เหยื่อที่ใช้เนี่ย เขาก็วางเป้าหมายว่าเป็นพวก small rubber พวกเหยื่อหัวจิกปลายางเล็กๆ แล้วก็ spool แล้วก็ พวก hard bait พวกปลั๊กตัวเล็กๆครับ เพราะปลายคันเขาออกแบบมาให้มันเล็กนะเนาะ อ่ะคราวนี้เรามาดูรายละเอียด ของคันชัดๆนะครับ ปลายเนี่ยท่อนปลายเนี่ย เขาจะเป็น solid tip น่าจะต่อมาช่วงถึงประมาณนี้ เป็น solid tip นะฮะ ไกด์เนี่ยน่าจะเป็นเบอร์ ไกด์ให้บอกให้ฟูจิมาด้วยนะ น่าจะประมาณเบอร์4จบปลายเบอร์4นะฮะ นี่คือท่อนโคน นี่ท่อนปลายการต่อคัน การต่อคันนะครับ ประมาณนี้จอยจะประมาณนี้ โอเค ก็ใช้ได้นะ อันนี้ตัว PPEC ที่เขาแรปมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น โทเล40 ตัน ทีนี้ถามว่าผมซื้อมาทำอะไร ก็มาตกปลาฮะ มาตกปลากระพงตามบ่อ เพราะเดี๋ยวสมัยเนี้ย กระพงบ่อมันก็ไซส์ปลาจานเรา คันที่มันเป็น เขาเรียกอะไร bass rod คันตกปลาแบสไปตกเนี่ยมันก็ดูมันง่ายไปป่ะ และอย่างหนึ่งเนี่ย พอปลามันเล็กเนี่ยบ่อปลามันเริ่มเคี่ยวอ่ะมันกิน เหยื่อเล็กลงอ่ะ มันตีเหยื่อเล็กๆเนี่ยคันปลาแบสบางทีก็เหมือน ออกยากเหมือนกันไม่ค่อยสนุก แล้วในความเจ๋งของคันภูมิก็คือ อย่างนี้ฮะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ receipt โดยปกติแล้วเนี่ย คันเบ็ดโดยทั่วไปเนี่ย ตอนที่เข้า receipt เนี่ยเขาจะต้องมีท่อ คาร์บอนไฟเบอร์มารับไว้ก่อนแล้วก็อาจจะพัน เทปหรือว่ากาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่โรงงาน รองอีกชั้นหนึ่งซึ่ง วิธีการเนี้ยข้อเสียก็ sense มันจะหายไปมันจะ drop ไปตามวัตถุที่เอามาซ้อนทับกัน แต่คันภูมิเนี่ยเลือกที่จะผลิต blank ให้โตมาพอดีกับรูของ receipt โดยปกติแล้วเนี่ย receipt ทรงเนี้ยเราสัมผัส มือเราจะสัมผัสกับ blank เนี่ยได้โดยตรงอยู่แล้วแต่ว่า คันภูมิ เขาทำมาเนี่ยเจ๋งกว่าตรงที่เขาทำ blank ให้มันฟิตพอดีเลย เห็นไหมฮะ คือถึงจะมีอะไรรองข้างในเนี่ยผมก็คิดว่ามันบางมากอะ ดูเราจับอย่างนี้ แล้วคันก็เบามาก ส่วนท่อนปลายเนี่ย ขอโทษทีท่อนโคนเนี่ยไม่ใช่ว่ามันพอมันใหญ่อย่างนี้แล้วมันแข็งโดกเลยนะฮะ มันเป็นเฉพาะโคนอย่างเดียวมันก็เป็น multi-taper แล้วฮะ คือมันมีองศาของคันเนี่ยหลายองศา อะไรกี่องศาเนี่ยผมไม่รู้หรอกแต่ว่าคือดูแล้วมันมากกว่า1แน่นอน แล้วมันก็สามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะมันงอมันให้ตัวได้อ่ะเห็นไหม นะคือโคนใหญ่เขาดีก็คือมันมี power ที่อัดมาผิดคิวมันมี power มากพอ ทีนี้เนี่ย คันเนี้ยต้องบอกเลยว่าผมตั้งใจจะซื้อมาเนี่ยแล้วเอามา modify คงเอามาใช้ทดสอบให้ เพื่อนๆได้ชมกันว่า เดิมๆเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าผมตั้งใจว่าจะเปลี่ยนไกด์แน่นอนแล้วล่ะเพราะว่านี่มันอารมณ์เหมือนกับ อะไรอะ ในปลาย 0.75 แล้วไกด์ขนาดเนี้ยมันดูเหมือนเล็กนะแต่ว่าอารมณ์เนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยมันเหมือนกับ เราไอ้คันเนี้ยมันแบก ปุ้มเหล็กอยู่อะถ้าเทียบกับขนาดเดี๋ยวผมลองวัดดูนะ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะว่าปลายเนี่ย ผู้ผลิตเขาบอกว่า 0.75 มิลเดี๋ยวเราวัดจริงว่ามันเท่าไหร่แน่ นี่มันโคนๆเลยนะยังไม่เข้าดูเสียบนี่ก็ ตรงนี้มันได้ปึ๊บ 0.89 ตีว่าเข้าไปในเนี้ย 0.75 ใกล้เคียงแล้วกัน 0.89 เนี่ยเล็กกว่า 1 มิลนะ ทีนี้เรามาลองวัด ไกด์ดู เพิ่นไม่ได้ใส่แว่นลำบากนิดนึง ขาไกด์เนี่ยผมวัดตรงเนี้ย 1.35 มิล ตี 1.3 มิลน่ะ มันใหญ่กว่า ปลายคาร์บอนแล้วแสดงว่าไอ้ตรงช่วงเนี้ย มันแบกน้ำหนัก over ตัว over ขนาดของตัว blank เอง นะมันนี่มันเป็นสแตนเลสนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เวลาไปเคาะเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันย้วยแน่นอนอันนี้ผม เพิ่งจะ อะไรอะแกะซองมาเมื่อกี้นะผมยังไม่ได้เคาะนะเดี๋ยวจะมาเคาะกันแต่ผมว่าอย่างเงี้ยถ้าเคาะด้วยเดิมๆแบบนี้นะมันจะรู้สึกว่าคันย้วยแต่ผมว่ามันไม่ย้วยฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันย้วยไม่ย้วย เดี๋ยวผมลองสะบัดดู ปลายคันมันค่อนข้างอ่อนเนาะ แต่มันก็พอหยุดได้ดีในระดับหนึ่งนะ คราวนี้เรามา เช็คกระดูกคันท่อนปลายกันตรงไหม โอเคค่อนข้างตรงนะครับ กระดูกคันค่อนข้างตรงแล้ว เดี๋ยวลองดูนี่สิ แต่พอเราเอาอะไรมาวางรองตรงแถวแถว resist ก็โอเคอยู่ กระดูกคันใช้ได้อยู่ตรงอยู่ครับ เอาละครับคราวนี้เรามาชั่งน้ำหนักจริงกันเพราะว่ามันจะ น้ำหนักเท่าไหร่ผมขออนุญาตตัดป้ายก่อนนะครับ ป้ายออกไปเลย ท่อนโคน 47.4 บวกกับป้าย น้ำหนักจริง 52.9 เบามากเลย ปลายอย่างเดียวแล้วครับ ปลายอย่างเดียว 5.5 กรัม พอมาถึงตรงนี้เนี่ยบางคนคงตั้งคำถามนะฮะ ด้ามเล็กแบบนี้ไม่มี EVA ไม่มีก๊อกไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้วมันจะจับถนัดไหมผมจับให้ดู คือพอจับจริงเนี่ยลักษณะนิ้วเราจะไปเกี่ยว ล็อกกับร่องระหว่างขาลอกกับแบงค์พอดีเลยนะครับ จับเดี๋ยวผมถือเมื่อสักครู่เนี่ยผมลองไปถือเล่นดูสักพักหนึ่งเนี่ยผมว่ามัน ไม่ได้แย่ฮะ จับค่อนข้างถนัดเลยแถมกับตรงเนี้ย มันเหนือกว่ายี่ห้ออื่นตรงที่มันเป็นแบงค์แท้ๆมันไม่ได้มีท่อคาร์บอนมาสวมอีกชั้นหนึ่ง นั้นผม มองดูแล้วเนี่ย เรื่องเซนส์เนี่ยถึงไกด์ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยังไม่ใช่ไทเทเนียมเนี่ยผม มั่นใจเลยว่าเซนส์ดีแน่นอน เรามาดูชาร์ต โหลดน้ำหนักอันนี้ฮะอันนี้ของ Mavllos Plume S602UL เวท 2-6 ปอนด์นะฮะ ในชาร์ตจะสังเกตได้ว่าแต่พอเราโหลดน้ำหนัก 20 กรัมลงไปเนี่ยคันมันลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เยอะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง 100 กรัม แต่สังเกตให้ดีเนี่ยระยะห่าง 20 ไป 30 ไป 40 ไป 50 เนี่ยระยะเขาเหมือน ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถึง 40 กรัมแล้วเนี่ยระยะเขาจะเริ่มลดลง แล้วเพื่อนๆสังเกตดู อันนี้เป็นเส้นของ ตรงโคนนะฮะเดี๋ยวโทษที ตรงโคนเนี่ยเส้นนี้มันเป็นของ60 กรัม เดี๋ยวใช่ปะเดี๋ยวงงเส้น ไม่ใช่อันนี้50 กรัม อันนี้60 กรัม70 80 90 100เห็นอะไรไหมครับ ตั้งแต่70 กรัมขึ้นมา70 80 ถึง100เนี่ยเส้นมันแทบจะติดกันเลยตรงโคน หมายความว่า คันนี้ปลายมันจะค่อนข้างอ่อน แต่โคนอ่ะ มาได้โคนเป็น power ลักษณะคันค่อยๆให้ตัวนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้ คันจะค่อนข้างนุ่มแน่นอน เดี๋ยวผมจะสะบัดคันให้ดูนะครับ ประมาณนี้ จุดหนึ่งที่ผมชอบ คือด้ามคันเนี่ย ไม่ค่อยติดอะไรมาก เป็นแบงค์เปล่าดีอย่างเงี้ย นะคอนี้ก็ได้ หลบก็ได้ หลบซ้ายหลบขวาได้ จำ ในการทดสอบคัน Plume ผมเลือกที่จะประกบกับรอกไดว่าลูเวียสปี 2020 เบอร์ 2000S แล้วก็ใช้สาย PE 0.4 ของจีนเกรดต่ำๆราคาถูกๆ ทำไมต้องเลือกใช้ PE เกรดต่ำในการทดสอบ ผมมีเหตุผลอย่างนี้ครับ สาย PE ชั้นดีส่วนใหญ่เนี่ยตีคันไหนมันก็ตีลื่น แต่ถ้าหากเป็นสายเกรดต่ำๆแล้วเนี่ย คันที่เราใช้เนี่ยถ้าวางไกด์ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมพอเนี่ยมันจะฟ้องออกมาในรูปแบบที่ตีไม่ลื่นหรือตีไม่ออก คัน Plume เนี่ยสามารถตีสายออกมาได้ ดีพอสมควรเลย จะมีความรู้สึกฝืดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร สำหรับการตี overhead เนี่ยทำได้ไม่โดดเด่น เพราะว่าปลายคันเขาค่อนข้างอ่อนนะครับ ตี overhead เนี่ยปลายคันมันจะกดลงมาค่อนข้างมาก มันไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าการ flipping หรือว่าการตีโดยสะบัดคันเบาๆ อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ย ให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ตัวที่ระยะนี่ก็ไม่ได้แตกต่างจากการตี overhead เลยนะครับ แต่มันสามารถทำได้ความเขาเรียกตีได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เบาแรงกว่ามากๆเลย การตีเหยื่อปลอมด้วยคัน Plume เนี่ยถือว่าสนุกแล้วก็ตีได้ทั้งวันไม่เหนื่อย ส่วนเรื่องเหยื่อนั้นนะตามสเปคระบุไว้ 0.6 ถึง 8 กรัม แต่เท่าที่ผมลองแล้วเนี่ยส่วนตัวคิดว่าน้ำหนักสัก 2.5 ถึง 4 กรัมเนี่ยเป็นขนาดที่กำลังสนุกเลย ความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย แต่ถ้ามากกว่า 4 กรัมในอาการ power ปลายคันไม่พอมันจะย้วยๆละ ตีไม่สนุก แล้วก็ไม่ค่อยแม่นด้วย สำหรับการสู้ปลากระพงไซส์จานเนี่ยต้องบอกเลยว่าสนุกมาก คันโค้งลงสวย แต่ก็มี power ที่โคนคันมารับทำให้เราได้มั่นใจในการ control ปลาได้อยู่ ผมคิดว่าปลาไซส์สัก 2-3 โลเนี่ยก็เอาอยู่ โคนคันมันไม่ได้ย้วยจนหมดแรงเหมือนกับ เอาคัน stream มาใช้ และนี่คือคัน Mavllos Plume โอ้โห คันนี้ ลงเป็นแทบจะเป็นตัวยูเลย จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ สุดท้ายนี้ ผมหวังว่าคลิปเนี้ยคงจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีสิ่งใดผิดพลาดไปเนี่ยผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการตกปลานะครับ
จ้าขอบใจ
ขอให้มันหมานกันทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมโปรดช่วยกันรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของพวกเราด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
ขอบใจนะ